I dare you to fix me. I'm crossing the line again, falling on my knees.
สวัสดีค่ะคุณผู้ชม สวัสดีจากออสเตรียยุโรปนะคะ
No stranger to pain,
วิดีโอนี้นะคะ หลายคนอาจจะคุ้นหน้าคุ้นตานะคะสำหรับวิดีโอนี้
never ending.
ค่ะพี่น้องจ๋า
It's only
ก็ต้องขออนุญาตนะคะ พี่น้องขอเอามาเฮ็ด ใหม่
something I can't forget.
ตัดต่อใหม่ค่ะ
My heart won't let it rest, but you
เนื่องจากว่ามื้อนี้นะคะมีเรื่องอยากจะมาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะ
keep on forgiving. Admit that I'm afraid.
เดือน นี้ก็เป็นเดือน
If I let go of this pain,
สุดท้ายนะคะของฤดู autumn นะคะ
am I
หรือว่าฤดูใบไม้ร่วงนะคะ พี่น้องจ๋า
complicitly betrayed?
ฤดูใบไม้ร่วงนะคะ พี่น้องจ๋า เฮาเริ่มมา
There's no air left to breathe.
ตั้งแต่เดือนมีนานะคะ มีนา เมษาพฤษภานะคะ
I'm drowning.
เป็นเวลาสาม เดือนค่ะพี่น้องจ๋า
Vultures are circling me,
แล้วเดือนนี้ก็เดือนพฤษภาซึ่งเป็นเดือนสุดท้ายแล้วนะคะ ในอ่าฤดูใบไม้ร่วง
around it.
ของปีนี้ค่ะพี่น้องจ๋า
I need to find, I know it's just so hard to let it go.
แต่สุดท้าย
Shine a light I can see.
ของฤดูใบไม้ร่วงในเดือนนี้นะคะ พี่น้องจ๋าของปีนี้นะคะ บ่มีสีเหลือง ทองจากใบไม้ให้เราได้เห็นแล้วอีกต่อไปนะ
Something I can't forget.
คะ
My heart won't let it rest, but you
จากสถานการณ์ที่เกิด ขึ้นทั่วโลกนะคะ
keep on forgiving.
ที่ทุกประเทศเฝ้าระวังนะคะ ทุกประเทศเฝ้าระวัง
Admit that I'm afraid.
นะคะ เกี่ยวกับโรคระบาดที่ เกิดขึ้นที่ผ่าน
If I let go of this rage,
มานะคะพี่น้องจ๋า
am I complicitly betrayed?
หลายๆประเทศนะคะ พี่น้องจ๋าก็ออกมาตรการนะคะ เพื่อจะ
Something I can't forget.
หยุดการแพร่ระบาด ของเชื้อนะ
My heart won't let it rest, but you keep on forgiving.
คะ พี่น้องจ๋า เพราะว่าเฮายังบ่ทันได้มียารักษาโรคนี้นะคะ
Oh, oh,
พี่น้องจ๋า
admit that I'm afraid.
ทุกคนทั่วประเทศทั่วโลกนะคะ
If I let go of this rage,
ร่วม มือร่วมใจนะคะ พี่น้องจ๋าซอยกันป้องกันโรคนี้บ่ให้แพร่ระบาดไปมากกว่านี้นะคะ
am I complicitly betraying
พี่น้องจ๋า
my heart,
และประเทศที่เราอยู่ตอนนี้นะคะ
my love,
พี่น้องจ๋าประเทศออสเตรียยุโรปนะคะ
my life,
เฮาเคยเข้าขั้นถึงประกาศอ่าล็อกดาวน์นะคะ
the price?
พี่น้องจ๋า
It's hard
ล็อกดาวน์ไปแล้วครั้งหนึ่งเมื่อสามเดือนที่แล้วนะคะ
to fight,
พี่น้องจ๋า ในตอนนั้นนะคะเฮาประกาศอ่าปิดประเทศเลยนะคะพี่น้องจ๋า ช่วงสามเดือนก่อนนะคะ และหลังจากนั้นนะคะพี่น้องจ๋าทุกสิ่งทุกอย่างก็ดีขึ้นค่ะการแพร่ระบาดของเชื้อลดลงนะคะพี่น้อง เฮ็ดให้พื้นที่ที่เคยกลายเป็นสีแดงหายไปนะคะ ทุกคนนะคะพี่น้องจ๋า ต่างก็ดีใจกันยกใหญ่เลยนะคะพี่น้องจ๋าแล้วออสเตรียนะคะก็ประกาศยกเลิกการล็อกดาวน์ค่ะพี่น้องจ๋า จากนั้นเป็นต้นมานะคะพี่น้องจ๋าประเทศออสเตรียของเราก็กลับมาคึกคักนะคะพี่น้องจ๋า เต็มไปด้วยผู้คนเต็มไปด้วยนักท่องเที่ยวมากมายเลยนะคะหลั่งไหลกันเข้ามาค่ะพี่น้องจ๋า จนเฮาก็อดคิดในใจบ่ได้นะคะพี่น้องจ๋าว่า ทุกคนลืมไปแล้วติว่าเฮาเกิดหยังขึ้นในช่วงสามเดือนที่แล้วนะคะ การป้องกันตัวเองก็ลดลงนะคะหน้ากากอนามัยก็บ่ค่อยใส่กันค่ะพี่น้องจ๋า
I dare you to fix
และเมื่อปลายเดือนตุลาที่ผ่านมานะคะพี่น้องจ๋า ข่าวร้ายก็กลับมาอีกครั้งนะคะพี่น้องจ๋าโดยเริ่มจากที่เมืองหลวงนะคะ ก็คือเมืองกรุงเวียนนานะคะพี่น้องจ๋าของออสเตรียนะคะ มีผู้ติดเชื้อเพิ่มนะคะ หลายร้อยรายในมื้อเดียวค่ะพี่น้องจ๋า ก็เลยเฮ็ดให้ทุกคนตื่นโตกันอีกเทื่อค่ะพี่น้อง ทุกคนกลับมาตื่นตัวกันอีกครั้ง แต่คราวนี้นะคะ การแพร่ระบาดของเชื้อไปไวมากๆค่ะพี่น้องจ๋า มีผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้นเป็นร้อยๆรายในแต่ละมื้อนะคะในเวลาอันรวดเร็วเลยค่ะพี่น้องจ๋า ภายเวลาในหนึ่งอาทิตย์นะคะ ประเทศออสเตรียนะคะแทบจะไม่มีพื้นที่สีเขียวเลยนะคะพี่น้องจ๋า
There's no air
บางเมืองนะคะพี่น้องจ๋ากลายเป็นพื้นที่สีแดงนะคะ แล้วอีกหลายๆเมืองนะคะ เข้าสู่สีส้มและกำลังจะกลายเป็นสีแดงค่ะพี่น้องจ๋า
I need to fight, I know it's just so hard
และเมื่อปลายสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะพี่น้องจ๋า ประเทศออสเตรียนะคะไม่มีพื้นที่สีเขียวอีกต่อไปนะคะ
Something I can't forget.
ทุกอย่างกลายเป็นสีส้มและสีแดง
But you
เท่าๆกันค่ะพี่น้องจ๋าห้าสิบห้าสิบนะคะ ปริมาณสีส้มกับสีแดงนะคะ แล้วในที่สุดนะคะพี่น้องจ๋า เมื่อวันอังคารที่ผ่านมานะคะ ประเทศออสเตรียนะคะ ประกาศล็อกดาวน์อีกครั้งค่ะพี่น้องจ๋า เป็นเวลาหนึ่งเดือนนะคะ หรือจนกว่าสถานการณ์ทุกอย่างจะดีขึ้นนะคะพี่น้องจ๋า แต่การล็อกดาวน์ครั้งนี้นะคะ ประเทศออสเตรียยังไม่ได้มีการปิดประเทศค่ะพี่น้องจ๋า ยังเข้าออกได้นะคะ นับจากมื้อล็อกดาวน์นะคะ จากวันอังคารที่ผ่านมาค่ะพี่น้องจ๋า จนถึงมื้อนี้ มื้อนี้ก็วันศุกร์แล้วนะคะพี่น้องจ๋า
My love,
ก็ผ่านมาแล้ว สามสี่ มื้อนะคะพี่น้องจ๋า สำหรับการล็อกดาวน์รอบที่สองของประเทศออสเตรียนะคะ แต่มื้อเช้านี้ค่ะพี่น้องจ๋า ตื่นขึ้นมามาเบิ่งข่าวนะคะ เป็นที่น่าตกใจมากๆค่ะพี่น้องจ๋า ตกใจมากๆเลยนะคะ ประเทศออสเตรียยุโรปนะคะ ทุกพื้นที่กลายเป็นสีแดงค่ะพี่น้องจ๋า และตอนนี้นะคะ เฮาก็ประกาศปิดประเทศเป็นที่เรียบร้อยนะคะ อันนี้ก็เป็น อ่า เรื่องเล่าคร่าวๆนะคะ ที่มาเล่าสู่พี่น้องฟังนะคะ ส่วนรายละเอียดนะคะ พี่น้องก็พอจะทราบกันอยู่แล้วตาม อ่า หน้าทีวี หน้าหนังสือพิมพ์ หรือ อ่า สื่อต่างๆนะคะ พี่น้องจ๋า ก็สามารถไปเบิ่งเพิ่มเติมได้นะคะ ส่วนวิดีโอนี้นะคะ เราก็จัดเฮ็ดขึ้นมาเพื่อว่าจะเก็บไว้ถ้าเบิ่งนะคะ พี่น้องจ๋า เอาไว้ถ้าเตือนความทรงจำในครั้งต่อๆไปนะคะ เมื่อในวันหนึ่งเราย้อนกลับมาเบิ่ง เราจะได้เห็นนะคะ จะได้นึกได้ว่าที่ผ่านมาเกิดหยังขึ้นแหน่นะคะ พี่น้องจ๋า
Left to breathe.
จากนี้ไปนะคะ ก็ขอภาวนาว่าให้ทุกอย่างดีขึ้นนะคะ ขอภาวนาว่าให้ทุกอย่างกลับกลายเป็นปกติในเร็ววันนี้นะคะ และขอเป็นกำลังใจให้สำหรับคนที่ออกไปเฮ็ดงานนอกบ้านนะคะ แล้วก็คนที่เฮ็ดงานอยู่บ้านนะคะ
Never ending.
ตอนนี้นะคะก็บ่ว่าไผเป็นไผล่ะค่ะพี่น้องจ๋า สถานการณ์ สถานะความบ่ปลอดภัยเท่าเทียมกันเลยค่ะพี่น้อง
I can't forget.
พื้นที่สีแดงทั้งประเทศนะคะ ก็ถือว่าทุกคนนะคะ มีสภาวะความเสี่ยงเท่าๆกันค่ะพี่น้องจ๋า สู้ๆค่ะพี่น้องจ๋า
Admit that I'm afraid.
สู้ ไปนำกันนะคะ
If I let go of this pain,
และ ท้ายนี้นะคะ พี่น้องจ๋าก็ขอให้ทุกคนนะคะ
am I
รักษาสุขภาพ
complicitly betrayed?
ปลอดภัยจากโรคร้ายต่างๆนะคะ และก็หวัง เป็นอย่าง
There's no air left to breathe.
ยิ่งนะคะพี่น้องจ๋าท้ายนี้หวังเป็นอย่างยิ่งว่าคลิปวิดีโอที่เฮาเฮ็ดขึ้นในมื้อนี้จะ บ่ผิดใจพี่ยูนะคะ
Vultures are circling me.
เหมือนวิดีโอก่อนที่เฮาเฮ็ดขึ้นตอนที่ โรคระบาดนี้มาใหม่ๆนะคะ
I need to fight, I know it's just so hard to let it go. Shine a light I can
วิดีโอนั้นพี่ ยูบ่ให้ผ่านนะคะเฮาก็เลยจำเป็นต้องลบคลิปวิดีโอนั้นออกไปค่ะพี่น้องจ๋า แต่ ว่าวิดีโอนั้นนะคะเฮาก็ยังเอาไปโพสต์ไว้ในอ่า
Something I can't forget.
เพจ
My heart won't let it rest,
ในอ่า Facebook นะคะพี่น้องจ๋า
but you
เก็บไว้เพื่อ เตือนความทรงจำค่ะ
keep on forgiving.
และสุดท้ายนี้นะคะ
Admit that I'm afraid.
ก็ขอขอบคุณ
If I let go of this rage,
เอฟ ซีทุกคนนะคะ ที่คอยติดตามเป็นกำลังใจให้กันค่ะ
am I complicitly betrayed?
สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้า ค่ะสวัสดีค่ะ
Something I can't forget. My heart won't let it rest, but you keep on forgiving. Oh, oh, admit that I.